สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์มงคลและเบอร์โทรศัพท์ต้องห้ามของคนเกิดปี มะเส็งนะครับผม ก็เริ่มพูดกันเลยนะครับผมว่าเบอร์โทรศัพท์มงคลเบอร์โทรศัพท์มงคลกับเบอร์โทรศัพท์ต้องห้ามนี่มีอะไรบ้างสำหรับคนเกิดปีมะเส็ง ผมจะบอกว่ามันเป็นตัวเลขท้ายเบอร์นะตัวเลข2ตัวท้ายเบอร์ถ้าคนที่สำคัญเพราะว่าเอาทั้งหมดเนี่ยก็คือเดี๋ยวพูดกันยาวแต่2เบอร์เนี่ยก็คือ ไอ้สองตัวเลขเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดมี2ตัวในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเน้นตัวเบอร์ท้ายสุดถือว่าโอเคมาก ผมจะบอกว่าปีมะเส็งเนี่ย เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากขี้กังวล บางทีเนี่ย เรื่องยังไม่เกิดเลยสมมติว่า คุณอยู่ณปัจจุบัน แต่คุณคิดไปไกลถึงอนาคตอีก10ปีคิดไปไกลถึงอนาคตอีก20ปีว่าจะทำยังไงคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นหรือบางทีคิดจะสร้างแผนการอย่างงุ้นคิดจะสร้างแผนการอย่างนี้คิดจะมีลูกกี่คนดีครอบครัวยังไงดีและส่วนมากมักไม่คิดเล็กมักจะคิดใหญ่ หรือบางทีคิดหาแผนการป้องกันไว้ก่อนว่าจะทำยังไงทำยังไงเพราะฉะนั้นจึงเป็นคนคิดเยอะแต่บางทีนะผลการกระทำของปีมะเส็งนะมันมักจะไม่ตรงตามที่ตัวเองคิดเท่าไหร่ บางทีผิดพลาดแผนผิดพลาดหรืออะไรต่างๆ แล้ว ผมจะบอกว่า ราศีไอ้คนเกิดปีมะเส็งเนี่ย บางทีนะเป็นคนที่มีเซนส์แล้วก็ส่วนใหญ่มักไม่ค่อยอดหรอกใช้คำนี้มักไม่ค่อยอดแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยก็คือ ใช้คำนี้เลยว่า บางทีนะตัวเองดูเหมือนชอบหาเรื่อง ในที่นี้ก็คือ มันดูเหมือนว่า เรื่องมันอยู่ของมันดีๆอยู่แล้วแต่ก็ชอบหาเรื่องชอบไปหาเรื่องนู้นหาเรื่องนี้มาใส่ตัวเองทั้งที่ มันดูเหมือนเป็นคนซุ่มซ่ามด้วยนะใช้คำนี้ดูเหมือนว่าตัวเองอยู่ดีไม่ว่าดีแต่ก็เหมือนกับว่ามันวางแผนไว้ดีอย่างดีอยู่แล้วอย่างเช่นว่าตัวเองวางแผนแล้วมันสำเร็จไปแล้วอะ แต่ว่าแทนที่จะอยู่นิ่งๆใจมันว้าวุ่นโดยเฉพาะผู้หญิงปีมะเส็งนะ แต่ว่าบางทีแทนที่จะอยู่อย่างนี้แล้วดีอยู่แล้วแต่ดันลนนะคำว่าลนเนี่ยตัวปัญหาเลยดันไปลนหาที่ดันไปทำต่อเพิ่มอีกดันไปลงทุนเพิ่มอีกหรือไปทำอะไรอีกหรือไปหาเรื่องเขาอีกจนทำให้ตัวเองเนี่ย แทนที่จะอยู่บนที่สูงแล้วแม่งลงต่ำนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นแต่ผมจะบอกว่าราศี ไอ้คนเกิดปีมะเส็งเนี่ยไม่ค่อยลำบากหรอกครับเรื่องเงินส่วนใหญ่ถ้าเกิด คิดดีๆมีสติปัญญาดีๆเนี่ย ปีมะเส็งเนี่ย ค่อนข้างจะรวยมากๆใน 12 นักษัตริย์ทั้งหมดค่อนจะมีเงินมากที่สุดนะอาจจะไม่ได้มากที่สุดใน12นักษัตริย์แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะมีกินมีใช้ทีเดียวนะครับผมไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินแต่ไอ้พอมีเงินเนี่ย บางทีมันก็เครียดอีกเพราะฉะนั้นถามว่าตัวเลขมงคลคือตัวเลขอะไรที่ทำให้รวยที่ทำให้ประสบความสำเร็จและมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนรักมีคนชอบประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆคือตัวเลข1551เพราะทำไมต้องใช้1551 1551นะครับผม1551 15กับ51นะครับผมสลับกันอะไรก็ได้ เพราะว่าตัวเลข1551เป็นตัวเลขของสติปัญญาคุณเคยได้ยินไหมว่าสติมาปัญญาเกิด สติมาปัญญาเกิดไม่ต้องไปใช้ตัวเลขการเงินอะไรต่างๆอื่นๆนะตัวเลขการเงินอื่นใช้ได้แต่ว่าตัวเลขการเงินอื่นๆควรจะเป็นตัวเลขเสริมแต่ตัวเนี้ยต้องอยู่ตัวท้ายเพราะตัวท้ายคือตัวตนตัวเลขท้ายสุดเนี่ยคือตัวตนไม่ว่าคุณจะใช้ตัวเลขอะไรนำหน้าตัวเลขท้ายสุดคือตัวตนของ ราศี ตัวเลขของปีมะเส็ง เพราะว่าตัวเลขท้ายสุดคือตัวตนของคนคนนั้นไม่ใช่ราศีไม่ใช่ปีอย่างเดียวคือเป็นตัวเลขของคนคนนั้นเลยเพราะฉะนั้น51515เนี่ย ควรที่จะเอามาใช้สำหรับคนเกิดปีมะเส็งมากเพราะว่าจะทำให้คุณมีปัญญามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ไปที่ไหนคุณจะมี sixth sense ไปที่ไหนเนี่ย ผมจะบอกว่าปีมะเส็งเนี่ย เป็นคนที่เก่งมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดแต่พอเวลาที่ คุณจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีตัวอะไรมาเบียดบังความคิดของคุณทำให้คุณตัดสินใจผิดเนื่องจากด้วยความโลภความคิดความอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เบียดบังคุณไปหมดอาจจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือความคิดอาฆาตก็ได้เช่นว่า สมมุติว่าคุณขับรถไปกำลังจะไปทำสิ่งดีๆแต่ปรากฏว่ามีรถเบียดมาคุณโกรธมากนะคุณด่าแช่งเขาแล้วซึ่งทำให้คุณเนี่ยผิดพลาดเพราะคุณเกิดอารมณ์ที่โมโหฟัดหัวเหวี่ยง เนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปเพราะฉะนั้นทำให้คุณมีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมีอะไรต่างๆซึ่งมักจะเป็นบ่อยด้วย อารมณ์เครียดอารมณ์กังวลหรืออารมณ์เครียดแค้นเพราะฉะนั้น1551เนี่ยคือตัวเลขที่จะช่วยคุณได้1551คือตัวเลขมงคลที่สุดที่จะช่วยคุณทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆเพราะว่า1คือตัวเลขของชัยชนะ5คือตัวเลขของครูบาอาจารย์ซึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยมันกับคุณมีเกราะคุ้มกัน อันเบอเริ่มที่จะมาคุ้มครองราศีปีมะเส็งได้ชอบพูดราศีนะครับเพราะว่าทำนายราศีอยู่เพราะว่าปีมะเส็งเนี่ยเหมือนกับมีเกราะคุ้มกันอันเบอเริ่มเลยนะถ้ามี51เนี่ยเพราะมันคือสติปัญญา สติปัญญานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและถามว่าถ้าคุณมีปัญญาเรื่องเงินทองอะไรก็ตามมาหรือคุณจะเอาเลขอื่นๆที่เกี่ยวกับเงินทองมาช่วยเสริมก็ได้ ต่อไปเลขห้ามใช้หรือเลขอวมงคลคือเลขอะไรคือ13ครับ31ถามว่าคือเลขที่ไม่ควรใช้เลยนะห้าม ไม่อยากจะพูดคำว่าห้ามเลยเป็นการชี้นำแต่ว่าเป็นตัวเลขไม่ควรใช้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่คุณก็คงรู้แล้วผมหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นตัวเลข3113คือ3คืออะไรเดี๋ยวอธิบายก่อน3คือตัวเลขของเทพแห่งสงครามหรือดาวอุบัติเหตุส่วน1คือตัวเลขของชัยชนะถ้า3มันบวกกับ1คือการลบการฆ่าฟัน เพราะว่า3กับ1เนี่ยถ้าเราพูดตรงๆเลยก็คือตัวเลขของสงครามกับตัวเลขของพระอาทิตย์หรือเลขแห่งชัยชนะหรือเลขสงครามมารวมกันก็คือตีรันฟันแทงอุบัติเหตุคุณจะตัดสินใจในทางที่ผิด ตัดสินใจผิดหรือบางทีก็ไปที่ไหนมาไหนคุณราศีปีมะเส็งเนี่ยให้ นักษัตริย์ปีมะเส็ง มักจะเป็นคนที่ซุ่มซ่าม ระมัดระวังอะไรแต่ก็ดูเหมือนว่า จะยิ่งไปกันใหญ่ ดูเหมือนว่ายิ่งกลัวยิ่งจะสมมติคุณกลัวว่าสมบัติของคุณเนี่ยจะหายไปสมมุตินะหรือว่ากลัวไม่ได้เงินจากการลงทุนครั้งนี้ ยิ่งกลัวแม่งยิ่งไปว่ะ แม่งยิ่งกลัวยิ่งกลัวยิ่งหนักหรือบางทีกลัวไม่ได้ไปต่างประเทศยิ่งมีปัญหายิ่งทำให้คุณไม่ได้ไป มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้น31เนี่ย ยิ่งผมพูดง่ายๆกัน31คุณอย่าเอามาใช้เพราะว่า มันจะยิ่งทำให้หนักกว่าเก่าไอ้สิ่งที่คุณไม่อยากจะเป็นนะและอย่างหนึ่งคือเป็นตัวเลขของการ ที่จะเกิดสิ่งไม่ดีสิ่งร้ายๆ อันนี้ความจริงก็ทุกนักษัตริย์นะถ้าใช้31ก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นปีมะเส็งเนี่ยมันจะยิ่งเสริมหนักขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ใช้คือตัวเลข51นะครับผม1551ไม่ควรใช้คือ3113นะครับผมจบไปสำหรับดวงชะตาคน จบไปสำหรับตัวเลขมงคลกับตัวเลขอวมงคลของคนเกิดปีมะเส็งเนี่ยเพียงเท่านี้ ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA Line OA ผมเพิ่งทำขึ้นใหม่เพื่อ ปกติไลน์เนี่ยธรรมดาเนี่ยมันต้องเต็มนะเพราะว่ามันเต็มได้ผมก็เลยสร้าง Line OA ขึ้นมาเพิ่งสร้างมาใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line OA เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ที่ทำให้จิตใจของคุณเนี่ยชุ่มชื้นดีๆแล้วก็ทำให้จิตใจของคุณเนี่ยพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดพัฒนาตัวเองในทางดีๆแล้วก็เป็นข้อความธรรมะนะครับผมก็จะทิ้งไว้ใน Line OA ก็จะส่งไปเรื่อยๆแล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับวัตถุมงคลสิ่งของหายากวัตถุมงคลวัตถุทนสิทธิ์ต่างๆก็จะมียิงไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณนี้ Line OA ก็ดูผ่านทาง Line OA หรือจะดูผ่านทาง Line ธรรมดาก็ได้ก็ทักมา Line OA นี่มันต้องอนุมัติการโทรก่อนมันอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ Line ธรรมดา Line ทาระ256นี่ก็คือ แค่กดเป็นเพื่อนโทรมาอะไรยังไงมันก็ได้เลยดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ดูผ่านทางโทรไลน์ก็ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อ่านเสียงส่งไปดูผ่านทางโทรไลน์ให้เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่จริงจังกับปัญหาของคุณแบบเต็มที่เต็มเต็มกันไปเลยนะครับผมแบบว่าเป็น ไกด์ให้คุณไปแบบว่ามีหลายคนมาดูกับผมพัฒนาชีวิตไปในทางที่ดีหลายคนมากแล้วดูกับผมชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงต้องพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือวิซีโงเ่เฮงตัวเลขจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือตัวเลขศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขทั้งหมดแล้วก็ลายมือแล้วก็ไพ่ยิปซีชุดใหญ่แล้วก็เป็น โงเ่เฮงตัวใหญ่ผมจะถนัดลายมือกับ ไพ่ยิปซีนะครับผมก็แบบเต็มที่เป็น VIP ที่แบบดูให้คุณเต็มที่ไปเลยนะครับผม แล้วก็เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีแล้วก็แบบลายมือที่ซีจะแบบที่1 ชั่วโมงครึ่งแบบ2อย่างนะครับผมแบบ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานคอลเลคชันของที่อยู่มาได้ก็แบบ ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อญาติพี่น้องพ่อแม่คนที่คุณรักได้รับสิ่งดีกดแชร์ไปเยอะๆนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ